Hello Monstiez เป็นไงกันบ้างคะ ได้ดู เอ็ม วี Love in My Heart ของน้องๆ BABYMONSTER กันแล้วหรือยัง บอกได้เลยว่า Vibe ดีสุดๆนะคะ นอกจาก Vibe จะดีแล้วนะคะ visual ของเด็กๆเบมอนใน เอ็ม วี นี้บอกได้เลยว่าสวยจึ้ง สวยฉ่ำ สวยตาแตกมากนะคะ ที่เราเห็น short film ว่า Vibe ดีแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าใน เอ็ม วี ก็ดีกว่านั้นอีก แล้วเด็กๆคือสดใสมากนะคะ ก็เริ่มกันด้วยเปิด เอ็ม วี มาเนี่ยอาจจะหม่นหมองหน่อยนะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เด็กๆได้วางแผนออกเดินทางร่วมกันนะคะ โดยเนื้อหาก็จะประมาณว่าพี่ใหญ่รุกะนะคะ ปั่นจักรยานท่ามกลางเมฆฝน เพื่อที่จะมาพาน้องๆไปทำภารกิจครั้งสำคัญนะคะ ภารกิจใน เอ็ม วี นี้ก็คือการตามหาจุดเริ่มต้นของสายรุ้งนะคะ เราก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยมีการกางแผนที่แล้วก็ชี้ๆเพื่อที่จะไปที่นี่ แล้วพอน้องๆได้ออกเดินทางไปนะคะ เราจะได้เห็นเลยว่าระหว่างทางเนี่ยบรรยากาศแล้วก็มิตรภาพที่ดีนะคะทุกคน บอกเลยว่าทั้งสถานที่การถ่ายทำทั้งเนื้อหาทั้งบรรยากาศ mood and tone แสงสี ทั้ง visual แล้วก็ความสดใสน่ารักของเด็กๆเบมอน คือดีดีมากๆ คือดีดีไปหมดทุกคนคือ vibe ดีมากโดยเฉพาะฉากตอนท้ายเนี่ยสวยมาก สวยจนแบบเฮ้ยเขาถ่ายที่ไหนอะอยากจะไปตามรอยเลยนะ นานๆทีนะคะเราจะเห็นว่า วาย จี เนี่ยยกกองไปถ่ายทำ outdoor แบบนี้บ้างนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะโดนแกงแล้วทุกคนตอนเปิดเรื่องมาเนี่ย แต่ก็ยังมีฉากทุ่งอยู่ แต่ว่าบรรยากาศก็จะไม่เหมือนใน short film นะคะ แต่ว่าดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย คือฉากสุดท้ายคือสวยมาก สวยมากๆ แอดยังไม่รู้นะคะว่าเขาไปถ่ายที่ไหน แอดยังไม่ได้หาข้อมูลนะ แต่สวยจริงๆ แล้วก็ในแผนที่ที่น้องชี้เนี่ยแอดลองไปหาดูแล้ว แอดหาไม่เจอนะคะ เออเดี๋ยวแอดขอไปศึกษาอีกนิดนึงละกัน โดยรวมแล้ว เอ็ม วี ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แต่ถ้าจะให้ตีความหมายก็คือการตามหาสายรุ้งก็อาจจะเหมือนตามหาความฝันของเด็กๆทั้งเจ็ดคนนะคะ ก็รุ้งมีเจ็ดสีก็เปรียบเสมือนตัวแทนเด็กทั้งเจ็ดคน การตามหาไปจนถึงจุดเริ่มต้นของสายรุ้งก็อาจจะตีความหมายได้ว่าได้ค้นพบความฝันของตัวเองและสามารถไขว่คว้ามาได้ รุ้งเป็นตัวแทนความมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำแล้วเราจะไขว่คว้ามันได้สำเร็จนะ ก็ถ้าตีความก็ประมาณนี้ค่ะ และ เอ็ม วี นี้นะคะก็วิ่งกันเกือบทั้งเรื่องเลยนะ อยากดูเบื้องหลังแล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเจ้ายอนนะคะได้วิ่งกับโรล่าในฉากของตัวเองก็บ่นอุบเลยนะว่าวิ่งไม่ไหวนะคะ อยากรู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เอ็นดูนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เห็นวิ่งเอาวิ่งเอานะ ไม่รู้ว่าวิ่งไปกี่ take นะ วันนี้มาเพื่อบอก เอ็ม วี ใหม่น้องๆออกมาแล้ว แล้วก็ vibe ดีมาก เด็กๆน่ารักมาก สวยมาก คือ visual ฉ่ำ visual ตาแตก รีบไปดูกัน วันนี้เอาความน่ารักสดใสใน เอ็ม วี มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ อันนี้แอดตัดให้ได้แค่นิดๆหน่อยๆนะ ไปดูเต็มๆได้ในช่องของน้องๆเบมอน วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
이제 온 세상이 다 내 것 같아. Give you all of the love in my heart.